เอาเวลากิน
โทรศัพท์เอา
อย่าง
เนี่ยมึงข่าว
เดียว
สบายดีพี่น้อง
นั่งกินอย่างนี้กูกินน้ำน้อย
เอาจอกมาเนี่ย
น้ำแข็งน้ำแข็งอยู่พี่เด้อ อีอ้วนมาเสิร์ฟน้ำแข็งก่อนเร็ว
มากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำแข็งไปให้ป้าให้ลุงก่อน โอ้ยของกินผลเลนเขาผัดหันหลังมาใส่กล่องโอ้ยไปสั่งไปสั่ง สู้มาทำแม่ เข้าไปยังอ่ะนะ
มาป้ามามาป้า
นี่ไอ้อ้วนนี่
ไปโทรป้ามาคุยยังป้า
ตั้งกล่องทางนี้ดอก
พักอันนี้เด่น
โอ้
ลูกจะพาไปป้าหน่อยก่อน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เอามาให้มันเลย น้ำก้อนน้ำแข็ง
ผู้มีใหญ่อยากเซ่ผู้ว่าเขา อีเอื้อยคุมงาน
ใช่ก็
อีเอื้อยคุมงานเที่ยงยังมาพาขึ้น
โอ้จะดำเลยหน้าหายนะจนน้ำดำเลย
สองเลยจ้ะ
บ่ได้คุ้มงานนะเนาะป้าเนาะ
ไปว่าทางหลุด
สบายดีพี่น้อง
เขาบ่ได้คุ้มดอกเขาเผากินแล้วเผาลงพอตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว
กินนอนต่อแล้วกินนอนต่อ พักผ่อนแล้วเนาะยายเนาะ
ได้บ่ายโมงกว่า
แม่แม่พากันมานะแม่
มาเถอะแม่
ใช่เอื้อยแม่มึงนะ กับครัวนะไปใช่เลย
ไปเล่นน้ำบ่
มาดู
บัวละพาแล้วทางนั้นนะ
โน่กับ
หมูสิกินข้าว
อ้วน
ก็ไปเล่นน้ำเนาะ
อายายเนี่ยเขาแค่นี้ครับ
คิดไล่สวยอยู่เนาะ
เขาก็มากินแหละ มาก่อนกินก่อนมาต้อง
น้องกินข้าวเด้อ
สองไอ้นอกกับดังสองคน
นี่ไงกับพายเกลือลูกเกลือล่า
เอื้อยกินแล้วนะแม่นะ
เป้าจับท่อนล่างยกมือนะบอสมาจับกระแพงนะบอส กูต้องห้ากออกก่อนไหม
ทงนะพักนะ
เอาอยู่มาการที่ละ
เอาข้าวนี่มาแบ่งแม่บ่อยู่บ่เด้อสวย
นี่
บวงคุยรถเด้อ
ไม่ใช่อันผ้าของแม่นี่
ใช่ใช่แล้วนี่นะแดง
แดงใหญ่เนี่ย
แบกมา แบกมามันตกมือมันแบก
แบ่งเอาเองอยู่บ่เด้อมีหัวซับ
พี่เลยจะไม่อาเนี่ย
เอาคนงานเขาคือบุกหลวงบุกหลายไปเบิดบ่ มันยังกินไปเรื่อยหน่อย อาบน้ำ
กินแผลนี้
ยายปันใหญ่เนาะจ้าน่ะ
อีแม่คันบอกกินข้าวเราลงดำหน้าต่อเด้อ
มันบ่อีหยังน่ะเนาะ
มาได้ เออมันมาแม่ หัวเจ้านั่น
กินข้าวแล้วสิประดับหน้าแน่ มานั่งยังคะ
หัวน้อย
อย่ามายืนกันนะ
เอาไปกินจะตูบแม่
เออแล้วอยู่
แม่เอาไปกินจะตูบ
ปุ่นอยู่จานน่ะ น้องรีไปจุก
แม่
ปุ่นนี้ไหนป้าเอาไปให้แมว อันนี้เด็กน้อย
เจ็บแอว
วันมาได้แม่น้ำตกมาให้แม่ใหญ่ซ้อน
น้ำยังป้าเอาน้ำนี่บอก
เล่ตอนมันหนักอะไร
ควรมึงเสียน้ำยังอ้วน
น่าเดี๋ยวกับไอ้เข้ม
ไปกินจะตูบ
ก่อนกูสิแค่เขามาเปิดกวนนี่เอามาเถอะ
ลงแล้ว
มือบักนักปุ๊บปุ๊บ
เสียงตบอามัน เฮ้ยมันได้เรื่องคักนอกร้านกันเลย
ไข่แน่
กูตบกับพามือนางๆก็เออตบข้างหลัง
เออพูนเอาไปตูบมันใหญ่ซ้อนพูน
ดีค่อยๆกับ นี่นะเอาไปเลย
ไม่แล้วเราจะตายแล้ว
เออจังว่าเขากระเด็นออก
เดี๋ยวมันอาบ
เยี่ยเอา จานมาแบ่งไว้แหนผัวมึงทำไมนี่ เมื่ออาบน้ำอาบในผัวเพิ่น
แกกินเพราะว่า ไม่ดับแหละ
แม่กินน้ำแดงสิ
นี่มาเข้าอ้ำ
ข้าวทั้งปูโน่ทั้งป้าเอาหนูน่ะ
เออยังนางเฮี้ยงอ่ะไอ้มอส ไอ้ก๊อต
เดือนแป๊บนึงเนี่ยนะจ๊ะ
มา
มีมะขาวผ้าเดียวกัน มามามา นี่นั่นนั่น
เข้ามา
จานแบ่งเอาบ่
เนี่ยกิน
แบ่งเอา
แบ่งกันลูกมันยื้อกันบ่ถึงกันเลย
ปลาหักกินอยู่ไหน
ปูไอ้หากินอยู่นะมัน ติบข่าวมาแน่นสิกินได้แล้วใช่แม่เจ้าน่ะ เออจก ติบข่าวก็
แบ่งเอาลูกแบ่งข้าวผัดให้น้อง ผัดแบ่งให้น้องน้องบ่ถึง
ตากันแล้ว
ตักเอาอยากไปแล้วก็เอา
แน่แน่แน่กินก็เลี้ยงบางป้าในเด้อเวลากินน่ะ
เข้ามาเข้ามา ไอ้แค้นมานั่งทางแม่ใหญ่พี่ตี้ มาโลดนี่ไปโลดนี่ ไป
ลืมแม่ใหญ่แล้วบ่
เออ
จื้ออยู่บ่ ดำหน้าทำไมใหญ่อยู่กินน่ะ
เอาไปกิน
เที่ยงเด้อก็ลูก
ได้จักหมัดเลย
อะไร160
นี่ ผู้คันละ160
ขนาดคาบเช้าเลย
แม่ฉันอยู่สายพ่อแม่ฉัน
ยูทูบ
เฮ้ยอยากกินตัวนี้เด้อเฮ้ย พูดยากๆพูด
เออ <laughs> นี่ไอ้หนูเป็นเขาคนเลย
กินแม่เหรอ
อย่างแบบไหน
แม่
จุก
แม่ใช่ไหม
แบบว่าที่เป็นชามบ่
อืมสามตัว
แม่แพ้อ่ะ
ข่าวบ่ายโมง
ข้าวบักวี่ ห้องเอามึงนะยังสาม
อ่าน่าจะกินเขาแบบนี้ ยกมา
แล้ว
ยกก่อน
กินใส่เสื้อทางหน้าทางนางสิ โอ้
อะไรอยู่ อ่ะมันตีจับไงเนี่ย แต่เนี่ยใหญ่เท่าไหร่แค่
แบบบ้านแค่ แม่ไม่
จูด
จะไปเห็นจิรุยจิรุยใช้หน้าเก่งนะเดี๋ยวนี้
บ่ไม่ใหญ่คือเมื่อ
ฮะ
บักดุย
ต้องเป็นนะมันจะทำกินเขาแล้วเมื่อยมันว่ะหิว
ก็ได้เขากำลังเสียลงไป อืม
คันบ่มีบ่มีได้กินนะเมื่อได้เลย เมื่อเลย
อืม
เบิดน้ำมัน
ป้าไปหาลุงมัน
อืม
ป้าไปหามืด
เอามืดมากบ่
ว่ามันจะไปอยู่น้ำมืดหรอวะ
เอา น้ำมันกระเบิดแม่บอกว่าเบิ่งก่อน
แม่คือว่าวาสนาดีแม่ลูกย่อเขาให้กิน
ใจเสียขู่นะจะเหม็นเห็นข้างนอก ไก่มันก็ได้ข้าวผัดมันก็ลงเมื่อ
นอน
นอนละ
แข็งหน้าแท้นี่บ่เคยแข็ง
น้ำลาย ก็ใส่น้ำลาย
เก่งว่าแต่เก่าหน้าแข็งมีแต่ให้เขาตุ้มกา
เอาในแข้งหักไปเบิด
อืม
บ่แข้งได้ขาดที่เสาไปพากระดำแล้วขึ้นมา ไปบ่ไปดำ
แล้วพาไปลงหน้าให้ใหญ่
บ่ได้อันหายใหญ่นะชิ้นขาดแต่เช้าให้ชิ้นไปขาด ดำให้ใหญ่ก่อนเด้อว่ะ แต่บัดนี้เขาละมาขาดพี่ชื่อเพิ่นบ่ดำเลาะขึ้นมา บ่มาดำเลาะตัวเขาขาดก่อน <coughs> มั่ว บัดน้ำลายอีกบาด
แอเป็นบอล ต้องเข้าไปช่วยแล้ว
อืม
แปะ
แข้งมองแข้งมองอ่อน
อืม
มันบ่อ่อนมันอ่อนบ่อ่อนบ่เบิด
แต่ก่อนมันบ่เคยแข็งนะจ้า
นั่นแหละยังว่าเฮาดับปีแรกนี่ยังบ่ได้แห้ง ปีนี้เจ็บเด็ดไปแล้วไปแห้งก็ได้จับ
แล้วก็
บ่มีแต่บ่ได้ดำบ่ บ่เจ๊แหลกก็ดำแล้ว โอ้
แค่มือบ่หัก อีนั้นมันเยอะ เยอะหาก็ได้
ลูกแพ้ย่างอยู่ปลา
ดำสาม อืมดูขาดชายผล ขาดเม็ดผล
แต่ขีดหนึ่งนี่อีกอย่างที่ให้มันมาบัดนี้
พอดีเขาค่อยขึ้นแล้ว จินมันยังบ่อยากให้มันตกบ่อยากให้มันตกตัวได้จูบน้ำดำเด้อเฮ้ย อยากให้เขาค่อยขึ้น
เอ็งว่าก็เคยหล่ะว่าขนาดแช่มันก็คือกันกับข้าวหวานกะนี่เด้
เออเป็นเงาะขึ้นอันนั้นน่ะ
มันก็สิลอย
บ่มันหักสิบ่เงาะติเนาะมันบ่ทันฮอดเดือน 8เนาะ
ๆบ่งอ
ก็เป็นคุณหมอ
ย้านมันเงาะออก
พี่อ้ายก็หากะหวานแถวทึ่งนี่โตเองนี่
อืม
หวานก่อนบักรำสิมื้อ เราก็ได้
อืม อันว่าหวานข้าวหวานข้าวแต่สิได้น่ะ
เออบ่เราก็ผากเด้ ไปแปลงรถไถ
อืม
มันอยากไปหาหมอ
เป็นหยัง บ่
ของแบบ
อืม
แต่ประคมผัก
ผักดำ
ชัดๆเลย
พวกหลุมนะเอาเบียร์มาปลูกเนี่ยเพื่อที่พักกับเรา
ก็ไป ให้น้อง
อืมมันบ่ได้คมได้
จะเอาคงเดินไป
ยอดมันบ่ได้คมได้ก็ว่าพอ